เปิดบัญชีธนาคารกรุงไทยอายุเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบ ก่อนจะไปชมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Rose Travel กันด้วยนะคะสำหรับน้องๆนะคะที่มีอายุ สิบห้า ปีบริบูรณ์แล้วนะคะ สามารถเปิดบัญชีธนาคารกรุงไทยโดยใช้ชื่อของตัวเองได้เลยค่ะ โดยในบัตรประชาชนต้องเปลี่ยนเป็นนายหรือนางสาวก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็เตรียมเงิน ห้าร้อย บาทพร้อมบัตรประจำตัวประชาชนของเราไปที่ธนาคารกรุงไทยสาขาไหนก็ได้ที่ใกล้บ้านนะคะ สามารถเปิดบัญชีและก็ทำบัตร เอ ที เอ็ม นะคะได้เลยค่ะ สำหรับน้องๆที่อายุยังไม่ถึง สิบห้า ปีนะ ถ้าจะต้องพาพ่อหรือแม่นะคะ ไปเปิดบัญชีโดยจะเป็นชื่อของผู้ปกครองก่อนนะคะ แล้วก็มีชื่อน้องตาม พอน้องๆอายุครบ สิบห้า ปีบริบูรณ์นะคะ ได้บัตรประชาชนมาแล้วก็สามารถไปเปลี่ยนเป็นชื่อน้องๆบนหน้าสมุดบัญชีนะคะ เป็นชื่อน้องได้เลยเนาะ แล้วก็เอาชื่อพ่อแม่ออกไปนะคะ ง่ายๆเลยค่ะทุกคน เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Rose Travel ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ